สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Roadtrip เชียงราย สิบสาม วัน หลังจากที่เมื่อวานเราขึ้นภูชี้ฟ้าในช่วงเช้า และขึ้นผาตั้งช่วงกลางวัน และจบลงด้วยที่ภูชี้เดือนในช่วงเย็น เป็นการขึ้นสองภูหนึ่งดอยภายในวันเดียวกัน วันนี้เราจะเดินทางขึ้นสู่ภูชี้ดาวในช่วงเช้า โดยเราได้ให้ที่พักจองรถให้กับเราเพื่อพาขึ้นสู่ภูชี้ดาว เนื่องจากสภาพทางเป็นทางดินลูกรังแคบและสูงชัน ค่าบริการไปกลับคนละหนึ่งร้อยบาทครับ ทางขึ้นภูชี้ดาวนั้นอยู่ห่างจากที่พักของเราประมาณหนึ่งกิโลเมตร ใช้เวลาในการเดินทางสักพัก เราก็มาถึงยังลานจอดรถด้านบน จากลานจอดรถนะครับ เราต้องเดินทางเท้าขึ้นไปอีกด้านบน ซึ่งใช้เวลาอีกประมาณ สิบห้า นาที แนะนำว่าให้หยุดพักเป็นช่วงๆนะครับ เนื่องจากทางเดินขึ้นแคบและสูงชัน เดินทางขึ้นมาถึงด้านบนสักพักแล้วเราก็จะเจอทางแยกซ้ายมือและขวามือ ขอแนะนำว่าให้ไปทางด้านซ้ายมือก่อนนะครับ จุดชมวิวทางด้านซ้ายจะเป็นจุดที่สามารถชมพระอาทิตย์ขึ้นและทะเลหมอกได้ดีกว่าจุดทางด้านขวาครับ ด้านบนจะมีหลักเขตแดนประเทศไทยและประเทศลาวครับ ด้านหนึ่งจะมีป้ายเขียนว่าเป็นเขตประเทศไทย ส่วนอีกด้านหนึ่งจะเขียนว่าเป็นประเทศลาวครับ ทางเดินด้านบนจะเป็นทางเดินบนสันเขานะครับ ซึ่งเป็นเขตแดนแบ่งระหว่างประเทศไทยและประเทศลาว เราชมพระอาทิตย์ขึ้นทางด้านซ้าย จากนั้นก็เดินลงมาเพื่อไปทางด้านขวาต่อครับ ด้านขวาจะเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวนิยมมาถ่ายรูป เนื่องจากจะมีป้ายภูชี้ดาวให้เช็คอินครับ หลังจากถ่ายรูปสักพักแล้ว เราก็เดินลงมายังลานจอดรถด้านล่าง เพื่อเดินทางกลับสู่ที่พัก ที่พักของเรามีอาหารเช้าให้คือข้าวต้มหมูไข่ต้ม กาแฟ สามารถนั่งทานอาหารเช้าตรงระเบียงที่พักพร้อมชมวิวบรรยากาศได้ครับ ครับวันนี้เราออกจากที่พักที่ภูชี้ดาวยอดวิวนะครับ เดี๋ยวเราจะตรงไปที่ผาตั้ง แต่ว่าเมื่อวานเราขึ้นผาตั้งแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้โปรแกรมเราจะสบายๆก็คือจะไปนอนที่ผาตั้งอีกหนึ่งคืนนะครับ ครับเรามาแวะระหว่างทางนะครับ ก่อนไปผาตั้งนะครับ จะมีสวนองุ่นสกายไลน์นะครับ เป็นสินค้าโอท็อปของบ้านล่มฟ้าผาหม่นนะครับ นะครับ องุ่นที่นี่ไม่แพงนะฮะโลละสองร้อยครับ ผ่านมานะฮะแวะซื้อได้นะครับ
นี่ไอ้นั่นเหรอพี่อะไรนะ ไม่ใช่ไอเนี่ยมาละที่มันแกล้งจืดอะ
นั่นแหละเขาเรียกมันยังมีอยู่สี่ชื่อ
ฟักฟักแมว
โอ้ยปลูกอันนี้ต้นฟักแมวนะฮะฟักแมว
ชื่อเยอะจังเลยเรียกมาละ
ใช่มะละหวาน
หรือมะละหวานนะครับ นี่ครับองุ่นดำนะฮะพันธุ์บิวตี้นะครับ นะครับ แต่ถ้าเป็นองุ่นแดงนี่ก็คือพันธุ์เฟรมนะครับ ทั้งสองพันธุ์นี้จากโครงการหลวงนะครับ ไม่มีเมล็ดนะครับ องุ่นดำนะครับพันธุ์บิวตี้ครับ อันนี้ครับฟักแมวหรือมะละหวานนะครับ เด็ดสดๆเลยครับ สีอันนี้จะไม่เหมือนที่อื่นทั่วไปนะจะเป็นออกสีออกอมเหลือง ฟักแมวฮะมะละหวานนะจากจากต้นเลย จากไร่องุ่นเราก็เดินทางต่อไปยังผาตั้งนะครับ โดยเราแวะพักทานอาหารกลางวันกันที่ร้านบ้านดิน ขอแนะนำนะครับว่าถ้าใครมาผาตั้งควรจะมาทานร้านนี้ครับ อร่อยมาก อาหารแนะนำของที่นี่จะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากขาหมูมันโถ เมื่อมานั่งยังโต๊ะอาหารก็จะมีชาลอตมาเสิร์ฟซึ่งสามารถเติมได้ครับ เราสั่งไข่มุกยูนนานมาลองทาน ข้างในเป็นไส้หมูนะครับ ส่วนจานนี้คือเห็ดหอมทอดซีอิ๊ว จากนั้นเราก็เดินทางเข้าสู่ที่พักของเราในวันนี้ คือผาตั้งฮิล ที่พักของที่นี่อยู่ใกล้กับทางขึ้นผาตั้งครับ เราลงมาจอดรถยังที่จอดรถด้านล่างของที่พักครับ ที่พักของเราเป็นเรือนแถวไปดูบรรยากาศภายในห้องพักกันครับ ห้องพักที่เราจองสามารถพักได้สามคน ภายในมีโซฟา ทีวี ราคาห้องละ สองพัน บาทรวมอาหารเช้า นอกจากนี้ในห้องพักยังมีห้องน้ำในตัวและมีน้ำอุ่นครับ ภายในที่พักยังมีที่พักแบบเป็นบ้านกระโจมไว้ให้เลือกอยู่ด้านล่างครับ จากหน้าห้องพักเราสามารถชมพระอาทิตย์ตกได้แบบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา
บนนี้ใช่ไหม
อันนี้ร้านผาสุกขาหมูยูนนาน
เราสั่งมากินตรงที่พักครับ
ใช่
ก็จะมีขาหมูไส้กรอกยูนานและนี่ก็อะไรเนี่ย
หมั่นโถ
หมั่นโถเหรอ
อืม ลองดูว่ารสชาติเป็นยังไง คนพื้นที่เขาแนะนำ หลังจากทานอาหารเย็นแล้วเราก็เข้าห้องเพื่อพักผ่อนเพื่อเตรียมตัวเดินทางขึ้นชมพระอาทิตย์ขึ้นที่ผาตั้งวันพรุ่งนี้ครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูทะเลหมอกกันที่ผาตั้งนะครับ เราจากที่พักที่ผาตั้งฮิลรีสอร์ทตอนช่วงประมาณหกโมงเช้า
จุดหมายของเราในวันนี้คือการขึ้นชมพระอาทิตย์ขึ้นและทะเลหมอกที่เนินหนึ่งศูนย์สองและเนินหนึ่งศูนย์สามครับ
ครับวันนี้จะมาขึ้นดอยผาตั้งในช่วงเช้านะครับ หลังจากที่เมื่อสองวันก่อนเรามาแล้วทีนึงแต่ว่าเรามาช่วงช่วงกลางวัน วันนี้เราขึ้นช่วงเช้าเพื่อมาดูทะเลหมอกครับ ไปติดตามกันครับ
โดยเราจะขึ้นชมบรรยากาศที่เนินหนึ่งศูนย์สองซึ่งอยู่ใกล้กว่าก่อนครับ จากนั้นก็ไปชมภาพกันที่เนินหนึ่งศูนย์สามกันต่อครับ
ครับครับเราอยู่ที่เนินหนึ่งศูนย์สามดอยผาตั้งนะครับ อันนี้คือภาพฝั่งไทยนะครับ จะไม่ค่อยมีหมอกนะครับ น้อยมากนะครับ เรามาดูอีกด้านหนึ่งนะครับ ฝั่งประเทศลาวนะครับ หมอกเต็มนะครับ เพราะว่าความสมบูรณ์แล้วก็ด้านล่างที่เป็นทะเลหมอกนั่นคือแม่น้ำโขงนะครับ ครับ ตอนนี้เราก็ลงจากเนินหนึ่งศูนย์สามแล้วก็เนินหนึ่งศูนย์สองนะครับ เดี๋ยวเราจะไปขึ้นที่ป่าหินกันนะครับ ขอบอกเลยว่าเส้นทางชันมากสาหัสจริงๆ ครับ ตรงนี้ทะเลหมอกนะครับ ตรงจุด ป่าหินนะครับ ของดอยผาตั้ง ที่เห็นดอยหมอก สูงคือ เนินหนึ่งสอง
จากเนินป่าหินนะครับ เดินย้อนกลับมาก็จะเจอกับพระพุทธรูปครับ ตรงนี้เป็นจุดชมทะเลหมอกครับ ตรงศาลานายพลหลี่ จากนั้นเราก็ลงเดินทางลงมายังที่พักเพื่อทานอาหารเช้ากันครับ
ที่พักก็จะมีข้าวต้ม น้ำเต้าหู้ แล้วก็พวกกาแฟโอวัลติน รวมถึงไข่ต้มให้บริการเป็นอาหารเช้านะครับ แต่เราก็ซื้อของกินมาเพิ่มคือเป็นปาท่องโก๋กับเกี๊ยวซ่าที่ซื้อมาจากเป็นทางขึ้น เนินหนึ่งศูนย์สอง หนึ่งศูนย์สามนะครับ ที่พักเองก็มีปาท่องโก๋แล้วก็ฟรีไข่หงส์ให้ด้วยนะครับ
จากนั้นเราก็เดินทางลงจากผาตั้งเข้าสู่อำเภอเชียงของและดอยสะโง้
ครับ วันนี้เราลงจากผาตั้งนะครับ เราจะลงทางเส้นผาตั้งลงไปทางที่อำเภอเวียงแก่นนะครับ ไปเส้นหนึ่งหนึ่งห้าห้านะครับ แล้วก็เราก็จะเลี้ยวขวาไป เลียบไปเชียงของแล้วก็เชียงแสนนะครับ ไปนอนที่ดอยสะโง้กันครับ
ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดทริปของเราในครั้งต่อไปที่ดอยสะโง้นะครับ